บอกให้มันเข้าทีละคน
มาดูครึ่งหลังกันต่อครับ ครึ่งแรก บางลาดเสื้อสีกรมท่านำอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ จากพัชรพลพรหมเนตรและสรวิทย์จันทร์สายทองครับ สีเหลืองทุ่งรวงทองบีครับผู้ตัดสินที่หนึ่งณัฐพลอาหารผู้ตัดสิน ที่สองสุชินเขียวโสภาครับผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขัน ทีมงานของผู้ใหญ่บุญเลิศเหมือนอิน ปิยวัฒน์เกษี แล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ ทีมฟุตบอลทุ่งรวงทอง ทุ่งรวงทองครั้งที่หนึ่งนี้จัดโดยคุณกลิ้งนะครับวัชรพงษ์พลกล้าครั้งที่หนึ่ง แล้วก็บุกเบิกมาจนถึง มานับครั้งนี้ด้วยก็เป็นครั้งที่ห้าแต่ว่าครั้งที่หนึ่งรุ่นจูเนียร์รุ่นสิบปี แปดปีสิบสองปีครับ
ไกลๆอ่ะ
เอาตรงนี้ แล้ว ขอบคุณผู้การสนับสนุนมากมายหลายท่านนะครับ บางล่าตัดบอลได้ โอ้ชิงเล่นก่อนล็อกไหลมา ทุ่งทองโอ้โห ขยัน เกมเพรสซิ่งเขาอุตลุดเหมือนกัน ทุ่งหลวงทองบีตัดมาแล้วสเปนต้นใครเร็วกว่า ยาวไปไหมโอ้โห
ไปไม่สุดเนาะ มันยังไม่เป็นทรงบอลกันหรอก เข้าเข้า
บางล่า ลูกนี้ทุ่งทองบี ไปได้ไหมทุ่งทองบีโอ้โห สาประตูเยี่ยมมากครับ ธีรพงศ์บดีรัตน์ของทางฝั่งบางลาด
โอ้แต่หายเลย
ปาบ ปาบ มา
ไปไล่วะ ไอ้นั่นได้แล้ว ดูเบิร์นแล้วเบิร์น
คู่ต่อไปสิบสองปีนิคมจูเนียร์ขอไปส่งรายชื่อด้วย พร้อม
เล่นดี
ค่าสมัครและสปอร์ตซ็อกเกอร์คู่ต่อไปครับรุ่นสิบสองปี
มันเตะขึ้นไหมล่ะไอ้ตัวเล็กอะ
โอ้ยตัวเล็กตัวเล็กโอ้โห ผู้สาประตูแม่วันนี้ สิโปไทยมัทุรส บางลาดยกมา ไปถึงก่อนครับ อ้าวถูกท้องผีตัดบอลได้ครับตรงนี้ ไปไม่ได้ครับตรงนี้อดิศักดิ์คำพารส บางลาด เอาตรงนี้ทุ่งหลวงทองบี ภัทราวุฒิพุทธปา ทันไหมภัทราวุฒิ
ไม่มีตัวเปลี่ยนด้วยเงี้ย
โอ้ตรงนี้ชัชรินโพธิบัลลังก์ บางลาดตัดบอลได้บ้าง
จริงเลยบ้านคนเลย
เอามาอีกแล้วบางลาด แต่หนีกระชากมา ยิงไกลเข้าหน้าต่างครับแม่ตรงนี้
ไหวไหมเนี่ย
และชื่อเสร็จแล้วขอด้วยนะครับคู่ต่อไปนิคมจูเนียร์พบสปอร์ตซ็อกเกอร์ บางลาดตัวเล็กโอ้โหตัวจอมผิว ปับโอ้โห ถูท้องพี่ ไปได้ไหมไปได้ครับตรงนี้ปับโอ้โห โดนสกัดสวนกลับมา
ทันอีกแล้วอ่ะ เออทันอีก
ทุ่งทองบี นิคมจูเนียร์เสื้อสีอะไรครับเอฟซีเสื้อ ไม่ใช่แชมป์ชุดที่ได้แชมป์ที่เทพนครใช่ชุดนี้ป่ะครับเนี่ย โอ้สุดยอด โอ้โหนี่ โดนสกัดออกมาบางลาดได้บอล ได้ กรอบ โอ้ ถูท้องบี เอาจับบอลหลุดมา คู่ต่อไปมันแน่นอน
ไอ้เหี้ยพี่วิ่ง
โอ้โหนี่ โอ้ยตรงตัวประตูสุดยอดนะครับว่าปิดมุมได้ดีครับจังหวะนี้ของทุ่งหลวงทองบี ล็อกล็อกมาอีกแล้วโอ้ยกสองสามจังหวะ ไปอีกแล้วโอ้โห โอ้โห มา มาหมด หมดตรงนี้เอง ภัทราวุฒิพุทธปา ภัทราวุฒิโอ้โหขยันครับตรงนี้ภัทราวุฒิพุทธปายิงไกล
หนีพี่ยิงอ่ะ
โอ้โหมาก็ตรงนี้ ทันไหม อ้าวตรงนี้ ครับ ไปได้ไหมลูกนี้อ้าวลูกนี้ ตัดบอลไม่ได้ ผู้สินเป่าฮะ ทุ่งทองบีได้ฟาวครับ เออ
มันเล่นเป็นไหม
ฟรีคิก ศิวนนท์โพธิพลังปาโอ้โหนี่ บางล่า ตัดได้
ไอตัวเล็กเอาอะ เนี่ยมึง
เอาลูกนี้บางลาดกระชากไป ไม่ผ่านกองหลังทุ่งทองบี สารัตแผ่ทองสกัดเกียร์ทิ้งออกไปได้ คู่ต่อไปมันอีกแล้วครับ แชมป์ชนแชมป์ ผู้สาวประตูสิโปไทยมัทุรส สิโปไทยเปิดมามาลาเกี่ยวบอลได้ครับผมนี่ ชนาทิพย์บางล่าครับชนาทิพย์ เออเมื่อมีเบอร์เรียกชนาทิพย์ซะเลย โอ้ชนาทิพย์บางล่า เออ ไปแล้วแม่กองหลังเก่าครับ ผู้ตัดสินสุทินเขียวโสภาชี้ว่าเป็นลูกเตะมุมของฝั่งบางลาด
เฮ้ย โอ๊ต
ไอ้จุก ต้มน้ำชาให้หลวงตายัง เออ ปรับโอ้โห ซัดเข้ามาเตะบล็อก ไปแล้ว เอาทุ่งทองบี ทุ่งทองกระชากไปได้แล้วโอ้โหขยัน โอ้โห ไปโอ้โหแจ๋ว ลูกนี้เอาลูกนี้ใครถึงก่อนครับ ผู้สาวประตูครับธีรพงศ์บดีรัตน์ถึงก่อนครับ ธีรพงศ์บดีรัตน์ จะเปิดขึ้นมา มีเบอร์อยู่คนเดียวพอดี เสื้อเขาหยิบผิดมา เอาตัวต่อตัวยิง ปั๊บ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 โอ้โหลูกนี้ ไม่ได้ครับโอ้โห
จ๊อบจ๊อบมึงเรียกนั่นมาเลย
เกือบ
ไอ้คนยิงอ่ะ บอกมึงไปสุดเลยไปถึงหน้าประตูเลยเรียกมาดิ เรียกมันมาเลย
แต่มุมของระหว่างทีมทุ่งทองบี เปิดเข้ามาตรงนี้บางลาดเก็บบอลได้ครับตรงนี้ กระชากเตะ โอ้โห มาแล้วบางลาด ทุ่งรวงทองบี บังไว้ได้ไหมผู้ตัดสินสุชินเขียวโสภาเป่าให้ทุ่งรวงทองบี ได้ฟรีคิก โดนเข้าสกัดฟาวเมื่อสักครู่
ตะวันเดินเองตะวันใจเกินเดินเข้าไปตะวันเดินเข้าไปเดินเข้าไปพอพอพอ
ยิงเข้ามา
จับบอลจับ
เลยมาไม่มีใครครับตรงนี้
เอ๊ะบอล
ซัดไกลมาธีรพงศ์มณีรัตน์
เยี่ยมบอลเยี่ยมบอล
ลูกทุ่มของฝั่งทีม ทุ่งทอง บี
บีบเลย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 
ปาดไปเอาตรงนี้
เยี่ยมมาเยี่ยมมา
บางลาด สกัดเคี้ยวมา ครับแล้วผู้ตัดสิน ณัฐพลอาจหารบารมีหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลา ผลปรากฏว่าเสื้อสีกรมครับบางลาดครับรุ่นแปดปีก็เอาชนะทีมทุ่งทองบีไปสองประตูศูนย์จาก พัชรพลพรหมเนตรและสรวิทย์จันทร์สายทอง
ไปไปไปที่รถไปที่รถก่อนลูกไป เยี่ยมมาลูกเยี่ยมมา
นี้สิบสอง